สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไหลสตรอเบอรี่นะครับ หรือว่า อ่อนของสตรอเบอรี่นะครับนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ ในส่วนของวิธีดูไหลที่เราสามารถลองได้หรือไม่หรือลองไม่ได้นะครับ นี่นะครับวิธีดู ไหลที่เราลองได้จะมีตุ่มสีขาวๆที่อยู่ตรงก้านไหลนะครับ ที่อยู่ตรงต้นนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นไหลที่เราสามารถไปชำเมล็ดได้นะครับ ที่ดูไหลนะครับว่าไหลนี้สามารถตัดไปปลูกได้หรือยังครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีรากโผล่มาจากก้นกระถางนะครับ อันนี้จะบ่งบอกว่าเราชำไหลเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ไหลพันธุ์อเมริกาจัมโบ้ก็ตัดได้แล้วนะครับเนี่ยเจ้าตัวก็จะมีรากออกมาครับ ออกมาจากกระถางนะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะบ่งบอกว่าไหลเราสามารถตัดไปปลูกเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับ อันจะ ส่วนกระถางนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์เกาหลีนะครับ ไหลพันธุ์เกาหลีเริ่มจะตัดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตัดได้แล้วเหมือนกันครับ มีรากพ้นกระถางออกมาแล้ว